ทุกคนวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ อาเซียเขาต่อโปรโมชั่นนะคะวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เลย ใครที่ช้อปปิ้งที่ผ่านมาไม่ทันมาซื้อตอนนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวโปรโมชั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะ Foam Peeling Face Cleanser นะจำนวน หก หลอดนะคะ ถ้าซื้อไปจะได้รับตัว Day Cream หนึ่ง กระปุกตัวนี้เลย คุ้มมากทุกคนแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ ก็คือใครที่ซื้อทั้งเซตตัวโฟมไปนะคะ แล้วก็ตัว Day Cream แล้วก็ Night Cream นะคะ จะได้รับฟรีอีกหนึ่งกระปุกเป็นตัว Night Cream กล่องนี้เลย ก็คือตัวสีแดงข้างล่างนะคะ จะบอกว่ามันดีแล้วก็มันคุ้มมากนะทุกคน รีบๆมาซื้อก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะ นี่เห็นไหมว่าเราอะใช้จริง ดูสิ ตัวโฟมก็คือแบนลงไปเลยนะคะ มันใช้แล้วหน้ามันไม่เอียดเอียดอะทุกคน ตัวอื่นก็คือดีมากๆนะคะ แนะนำอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะ